ครับพี่น้องมื้อนี้ลุงจักพาย่าวกสิพา เลาะชมพืชผักสวนครัวนะครับ อยู่ริมคูสระครับพี่น้อง นี่ครับ มีคำอาจารย์ หลายๆท่านเพิ่นกล่าวไว้ว่าการมีสระนี่ทำเงินมากกว่าทำนานะครับ สิแม่นบ่สิเป็นจังใดนะครับ นี่ก็ลองมาชมไต่ตองเบิงนะครับ สำหรับสระหมองนี้นะครับลุงจักก็ขุดไว้ นี่ครับพื้นที่ก็ประมาณ1 ไร่นะครับ รวมทั้งคู่สระทั้งหยังครับพี่น้อง นี่ก็เป็นสระโครงการนะครับ แล้วเฮาก็ขุดลงไปอีกครับความลึกอยู่ที่6 เมตรครับสระหน่วยนี้ เก็บน้ำไว้ใช้ม่มปีอยู่นะครับพี่น้อง นี่ขนาดสระก็ กว้าง18 เมตรนะครับยาว35 เมตรครับ นี่ครับ ก็เป็นสระใหญ่นะครับปีนี้ผลดีน้ำเต็มนะครับ พอเฮามีสระพี่น้องนี่เฮาก็ปลูก พืชผักสวนครัวปลูกผลไม้ นี่ปลูกหมากพริกหมากเขือนะครับ อยากกินหยังก็ปลูกลงไปครับพี่น้องนี่ หมากพริกนี่ครับเฮาปลูกแบบนี้เฮาก็บ่ต้องซื้อนะครับ เฮาก็บ่ต้องซื้อเฮาก็มีอยู่มีกินนะครับ ปุ่นอาลาดเลย ถึงฤดูหนาวนี่ครับย่างกลายเข้ามานะครับเฮาก็ปลูก ผักนะครับ นี่พืชผักสวนครัว นี่คู่สระนี่เฮาก็ปลูกอินทผลัมนะครับอินทผลัมลุงจักนี่ได้กินไว้แล้ว นะครับเป็นอินทผลัมที่เพาะจากเมล็ดนะครับ นี่มีมะพร้าวพี่น้องนี่มีมะพร้าว มีมะพร้าว น้ำหอมนะครับนี่ มะนาวยักษ์พี่น้องนี่มะนาวยักษ์ นี่ใบใหญ่ๆแบบนี้หน่วยนี่ทอกำปั้นเลยพี่น้อง นี่ครับก็มีหลายอย่างหลายแนวนะครับ คู่สระนี่ครับ เฮากับปลูกข่าตะไคร้ นี่ปลูกข่าตะไคร้ นี่เหลือกินเฮาก็ขายได้ครับพี่น้อง นี่ข่าตะไคร้หลายยังครับนะครับ นอกเหนือจากนั้นก็ ผักสุยางครับพี่น้อง มักพริกมักเขือมะนาวนะครับ นี่โหระพาก็มีนะครับ ก็ปลูกไว้ นี่มะเขือกำลังปลูก นะครับปลูกกินครับพี่น้อง เหลือกินเฮาก็แบ่งปันแบ่งปันแล้วเฮาก็ขายก็ได้ครับพี่น้อง นี่อันนี้ก็ น้ำคู่สะนะครับนี่มะฮุงพี่น้องมะละกอ นี่มะละกอลูกดกยังคักเลยนะครับ นี่ก็ปลูกให้หลากหลายนะครับ นี่มี อีหยังแน่นะครับผักอีตู นี่ ผักอีตูนี่หรือแมงลักครับพี่น้องนี่ก็มีนะครับ นี่มะละกอต้นนี้เบิ่งพี่น้องพุ่นกินบ่ทันนกกระเจาะไปแล้วนะครับ เดี๋ยวสิได้เก็บไปให้ปลานะครับ นี่ นอกเหนือจากนั้นในสระนี่ก็เฮาก็เลี้ยงปลานี่เลี้ยงปลา ปลาหลายหลายพี่น้องนี่ บ่เคยจับจักเทื่อ เวลาอยากกินยามใดเฮาก็เอา ตะข่ายลงย่อนลงไปนี่ก็ได้กินแล้วนะครับหรือเอาเบ็ดเสียบลงไปนะครับ ก็ได้มากินนี่อยากกินยามใดก็ เอามายามนั่นนะครับ นี่ครับ ก็ดีกว่าเฮ็ดนาคือเพิ่นว่าอยู่เด้พี่น้องนี่ถ้าเฮ็ดนาก็ปีละครั้ง นาหนึ่งไร่นะครับนาหนึ่งไร่ก็ นี่สมมุติขนาดสระซ้ำนี่นี่ก็สิได้ซ้ำใดครับพี่น้องปีใดฝนดี ก็พอได้อยู่แต่ฝนบ่ดีนี่ก็ สิบ่ได้นะครับ นี่นอกเหนือจากนั้นคู่สระนี่ก็ปลูกหลายอย่างพี่น้องนี่ปลูกหมักแตง นี่แตงข้าง นี่ลุงจักเก็บแล้วนั่น นี่แล้วเศร้าแล้วครับมื้อนี้นะครับ นี่มะละกอ นี่ข้าวโพดครับพี่น้องนี่ ปลูกข้าวโพดนะครับนี่อยากกินก็ปลูกลงไปตอนนี้ก็กำลัง เริ่มแก่แล้วนะครับ นี่เป็นข้าวโพดหวานนะครับ หน่วยใหญ่นะครับฝักใหญ่ พุ่นมะฮุงต้นพุ่นพี่น้อง นี่กินกับท่านนะครับให้เพิ่นสุกค่าต้นอยู่ยังสั่น <laughs> เดี๋ยวก็สิได้เก็บไปกินนะครับ นี่ นอกเหนือจากนั่นนะครับ เดี๋ยวไปน้ำดินพี่น้องนี่ เห็นหกหกจังซี่นี่ มีแต่แนวกินเด้พี่น้องนี่ นี่เห็นบ่นี่ แตงไทยเพิ่นน่ะ แตงไทยกำลังสุกครับ นี่พี่น้องหน่วยงามยังคักเลยแตงไทยนะครับ นี่ก็ปลูกไว้เมาะๆแม่ๆน้ำคู่สะครับพี่น้องบ่ได้ดูแลอะไรมากมาย เพียงแต่เฮาก็หดน้ำให้เพิ่นนะครับ น้ำสระเฮาก็มีนะครับนี่ มื้อใดฝนบ่ตกเฮาก็หดน้ำพุ่นนะพี่น้องแตงไทย นี่หกๆจังซี่ก็เพิ่นก็ออกหน่วยให้เฮากินนะครับ นี่จังมะละกอหมองนี่ครับมะละกอ นี่ลูกดกยังคักต้นเคียงแอวนี่พี่น้องนี่เห็นบ่ นี่ ต้นบ่ใหญ่นะครับ ต้นเตี้ย นี่ พุ่นเบิ่งพี่น้องมะละกอ นี่ครับยามอยากตำก็มาเอาไปตำครับ อยากกินหน่วยสุกก็เก็บไว้ครับพี่น้อง พุ่นโอนโตนเอ็นเต้นอยู่หลายอย่างคักนะครับ นี่ก็เป็นความสุขนะครับของคนเฮ็ดเกษตรนะครับ เกษตรผสมผสานเกษตรพอเพียง นี่เบิ่งบักฮุ่งต้นนี้พี่น้องพุ่น เพิ่นก็แตกแขนงขึ้นก็ออกหน่วยดก พุ่นทางพุ่นก็อยู่ปลายพุ่นก็หลายแล้วเป็นปุ่มอยู่เลยพุ่นนะครับหน่วยสุกก็มี นี่ครับพี่น้องมื้อนี้ก็นำมาให้เบิ่งนะครับว่าการมีสระนี่ทำเงินมากกว่าทำนาคือเพิ่นว่าบ่นะครับลางเทื่อโตเงินนี่ก็เฮาก็บ่ต้องเอามาวัดนะครับ ว่าเฮาสิได้เงินส่ำใดนะครับ แต่ว่าเฮามีอยู่มีกินนะครับ พี่น้องเฮามีอยู่มีกินนี่ก็บ่ต้องซื้อก็ถือว่าได้กำไรแล้วนะครับ นี่ครับมื้อนี้ก็นำมาฝากนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงจักพาย่าวก็ขอจบรายการไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง สวัสดีครับ